สวัสดีนักลงทุนและเทรดเดอร์ที่รัก เว็บไซต์ในการติดต่อ GURU.Markets ขอบคุณที่ช่วยโครงการของเรา ลิงก์ทั้งหมดสามารถพบได้ในคำอธิบายของวิดีโอนี้ ผู้ชมที่รักโปรดชอบวิดีโอนี้ การยกนิ้วโป้งของคุณเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาโครงการ GURU.Markets เราจะเปรียบเทียบตัวชี้วัดพื้นฐานหลักของบริษัท Electronic Arts Incorporated Ticker EA การตรวจสอบนี้อิงตามข้อมูลปัจจุบันณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Electronic Arts Incorporated อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Leisure Game มีบริษัท ยี่สิบเจ็ด แห่งเข้าร่วมในการวิเคราะห์ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนได้ดีมาก เริ่มจากข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน หากจำเป็นคุณสามารถหยุดชั่วคราวได้ คุณสามารถพิจารณาพารามิเตอร์ทั้งหมดของบริษัทที่กำลังศึกษาได้ละเอียดยิ่งขึ้น การเข้าถึงตารางที่มีการจำแนกประเภทของตั๋วนั้นฟรีและฟรี เราขอให้คุณแชร์ลิงก์ไปยังการวิเคราะห์ความปลอดภัยกับเพื่อนของคุณ เอาละเอาละ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Electronic Arts Incorporated มูลค่า สามสิบเก้าจุดหกสาม พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามประเภทย่อยที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม พันล้านดอลลาร์ Electronic Arts Incorporated คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสองเก้า และเป็นหนึ่งในผู้นำประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของหมวดหมู่ย่อยคือ สี่สิบ พันล้านดอลลาร์ Electronic Arts Incorporated คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สิบแปดจุดเจ็ดแปดเก้า เมื่อเปรียบเทียบหุ้นในตลาดหลักทรัพย์และการใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลเราจะเห็นดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Electronic Arts Incorporated ในหมวดหมู่ย่อยเมื่อประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดคือร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสองเก้า มูลค่าตามบัญชีเท่ากับร้อยละ สิบแปดจุดเจ็ดแปดเก้า ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าการแลกเปลี่ยนถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทและมูลค่าตามบัญชีของหมวดย่อย แย่ลบหนึ่งคะแนน ภาระหนี้ของบริษัทที่ได้รับการวิเคราะห์มีมูลค่า สองจุดสี่ศูนย์สี่ พันล้านดอลลาร์ หนี้ต่อมูลค่าตามบัญชีคิดเป็นร้อยละ สามสิบสอง ของทุน ส่งผลให้ภาระหนี้ของบริษัทดีลบหนึ่งคะแนน อัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรของบริษัทคือ สามสิบเอ็ดจุดเก้า ในขณะที่ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ เจ็ดร้อยเก้าสิบจุดแปด ซึ่งต่ำกว่าหมวดหมู่ย่อยถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ การประเมินราคาหุ้นเป็นตัวชี้วัดกำไรเปรียบเทียบกับหมวดย่อย ดีมากลบสองคะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านดอลลาร์ รายได้ในอนาคตในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ และมากกว่าตอนนี้ถึง สี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ การประเมินผลกำไรที่คาดการไว้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดีลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทคือ ห้าจุดสาม ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยที่ สามจุดห้า สูงกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การประเมินอัตราส่วนราคาหุ้นต่อรายได้ของบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ทนได้ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน รายรับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ รายได้ในอนาคตในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ มากกว่าตอนนี้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การประเมินตัวบ่งชี้รายได้ที่คาดการไว้ในอนาคตเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ของบริษัทประเภทย่อย ดีลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน หากคุณสนใจการวิเคราะห์ของเรา ในกรณีนี้โปรดสมัครรับข้อมูลการวิเคราะห์ของเราและคลิกที่กระดิ่ง ฟรีสำหรับคุณคุณจะช่วยกระจายช่องได้อย่างมาก GURU.Markets ขอบคุณมากสำหรับการสมัครของคุณ อัตรากำไรขั้นต้นคือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สิบหกจุดห้า การประเมินความสามารถในการทำกำไรจากการขายโดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดีลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ สิบสามจุดเก้าศูนย์สอง ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนี่แสดงให้เห็นถึงความไม่สมดุลของราคาหุ้นของบริษัท Electronic Arts Incorporated มีแนวโน้มที่จะตีราคาใหม่ จำนวนทุนทางการตลาดต่อพนักงานบริษัทเท่ากับ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ และในหมวดย่อย หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด การประมาณปริมาณเงินทุนในตลาดต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ทนได้ลบศูนย์คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานคือ เก้าสิบสองจุดเก้า พันดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ สองจุดหนึ่ง พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สี่พันสามร้อยสามสิบเก้า การประมาณกำไรต่อพนักงานบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดีลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน รายได้สำหรับพนักงานแต่ละคนขององค์กรคือ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ในหมวดหมู่ย่อยมี สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การประมาณรายได้ต่อพนักงานบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ดีลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน หุ้นเพื่อขายอยู่ที่ร้อยละ สองจุดสี่ โดยมีค่าเฉลี่ยหมวดย่อยอยู่ที่ร้อยละ สามจุดแปด นี่เป็นตัวบ่งชี้ถึงความเสี่ยงจากการบีบช็อตที่อาจเกิดขึ้น ตัวบ่งชี้ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับร้อยละ หกสิบหก ของบริษัท Electronic Arts Incorporated ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับ อาร์ ซี สิบสี่ คือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในทางเทคนิคแล้วหลักทรัพย์ประเภทย่อยมีมูลค่าต่ำกว่า Electronic Arts Incorporated เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Electronic Arts Incorporated และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาหุ้นของบริษัท Electronic Arts Incorporated มีพลวัตร้อยละ แปดจุดสอง เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาสำหรับหมวดหมู่ย่อยลบ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ได้พูดอะไรอย่างชัดเจน แต่คุณต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ด้วย ผลลัพธ์โดยรวม สี่จากสิบ คะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย ศูนย์จุดเก้า คะแนน หากมองให้กว้างๆภายในตลาดหุ้นโดยทั่วไป เราจะเห็นว่าคะแนนเฉลี่ยตลาดหุ้นโดยรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม คะแนน เทียบกับคะแนน สี่ คะแนนของบริษัท Electronic Arts Incorporated ไปที่ตารางการสั่งซื้อกันดีกว่า ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ทั้งหมดโดยระบบการประเมินอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดอยู่ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ อันเป็นผลมาจากการวิเคราะห์ Electronic Arts Incorporated ข้อมูลและระบบอ้างอิงการประเมินมูลค่าหุ้น GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ อย่าเปิดข้อตกลงเพราะว่า Electronic Arts Incorporated เป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงเกินไปในประเภทย่อย ขอขอบคุณทุกท่านมากครับ ที่รับชมจนจบและใช้งานข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU.Markets คุณคือผู้ชมที่เจ๋งที่สุดในโลก